คุณเคยเป็นไหมคะ ลดน้ำหนักแทบตายออกกำลังกายก็แล้ว ควบคุมอาหารก็แล้ว แต่ทำไมยังลดน้ำหนักไม่ได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูสาเหตุหลักๆ ว่าทำไมเราถึงลดน้ำหนักไม่สำเร็จสักที เรามาฟังกันค่ะ สวัสดีค่ะ หลิงหลิงจากช่อง Happy Life Happy Healthy ถ้าสุขภาพคนดีชีวิตมีความสุขค่ะ บอกเลยนะคะว่าเมื่อคืนเนี่ยมีเพื่อนนะคะ direct ส่งข้อความส่วนตัวมานะคะ แล้วบอกว่าอยากลดน้ำหนัก อยากได้กาแฟลดน้ำหนัก เพราะว่าตัวของหลิงเนี่ยขายกาแฟสุขภาพนะคะ ช่วยเรื่องน้ำหนักนะช่วยเรื่องบล็อกเรื่องไขมันอะไรอย่างนี้ แต่ก่อนที่หลิงจะขายให้เขาเนี่ยหลิงก็ถามว่าอ้าวแล้วทำอะไรมาอยากลดความอ้วนทำไมถึงอยากลดความอ้วนแล้วก็น้ำหนักเท่าไหร่อะไรแบบนี้ค่ะ เขาก็ตอบว่าเขาน่ะน้ำหนักประมาณ 70-80 ละ แต่เขาก็ใช้สูตรวิธีแบบควบคุมอาหารก็แล้วนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายก็แล้วนะคะ แต่ทำไมเนี่ยมันยังโยโย่อยู่เลย แบบยังอ้วนอยู่เลย น้ำหนักไม่ลดเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยอยากจะหาผลิตภัณฑ์ดีๆในการที่จะช่วยลดน้ำหนักอ่ะหลิงก็เลยบอกว่าก่อนที่เราจะดูว่าเราลดน้ำหนักยังไง เราต้องดูว่าเราทานอะไรก่อน เพราะว่าอย่างแรกเนี่ยคือการปฏิบัติตัวเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ซึ่งการออกกำลังกายนะคะ หรือว่าการออกกำลังกายนะมันก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะในช่วยในเรื่องของการเบิร์นนะ เพราะว่าเห็นแบบหลิงเห็นหลายสูตรมากๆเลยนะคะ มันไม่ใช่สูตร มันไม่มีสูตรตายตัวนะสำหรับ การลดน้ำหนัก เพราะว่าร่างกายของเรามันมีธาตุยิ่งเป็นอาชีพนะคะ เพราะว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยเราต้องดูก่อนเนาะ การที่มีน้ำหนักเกินเนี่ยก็ถือว่าเป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ บางทีเนี่ยก็เป็นโรคอ้วนใช่ไหม เพื่อนๆหลายคนก็รู้นะคะว่าโรคอ้วนมันก็มีอย่างเงี้ย หลิงก็เลยถามเขาบอกว่าอ่ะเขาทำอาชีพอะไรนะ เป็นพนักงานโรงแรมนะคะ และเขาควบคุมอาหารอย่างไงนะคะสาเหตุแรกเลยที่คนที่ไม่สามารถลดน้ำหนักได้คือการไม่รู้ว่าควบคุมแคลอรี่ยังไงนะคะ ควบคุมแคลอรี่ว่าเรารับประทานอาหารชนิดนี้แคลอรี่เท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ และบางคนเนี่ยก็คือเลือกลดน้ำหนักด้วยการไม่กินข้าวเลยอะไรอย่างนี้ คือกิน2มื้อบางคนอาจจะเป็น if ก็ได้นะคะ สามารถลดน้ำหนักได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าจะลดน้ำหนักและให้ได้สุขภาพดีอ่ะมันต้องทำยังไงบ้างนะคะ อย่างแรกเลยคือเราจะไม่ลดโปรตีนนะคะ เพราะว่าถ้าเราขาดโปรตีนน่ะร่างกายของเราน่ะน้ำหนักลดก็จริง แต่ว่าความแข็งแรงนะคะ สุขภาพก็จะแย่ลงไปด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่ลดโปรตีน โปรตีนที่เราควรรับประทานต่อวันนะคะ หรือว่าต่อมื้อเนี่ยประมาณ 25-30% ของแคลอรี่ต่อวันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวหลิงจะเอาสูตรโปรแกรมสูตร อันนี้คือใครที่ไม่รู้ว่าเราแต่ละคนเนาะจะคำนวณแคลอรี่เท่าไหร่นะคะ ไม่รู้เลยนะคะ หรือว่าง่ายๆก็เข้าในเว็บไซต์นี้ได้เลยเนาะ เราจะรู้ว่าแคลอรี่ต่อวันเนี่ยเราแคลอรี่ต่อวันเนี่ยเราต้องได้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทั้งน้ำหนักส่วนสูงแล้วก็อาชีพของแต่ละคนนะคะ แล้วถ้าเมื่อเรารู้อาชีพแล้วเราก็ต้องรู้ว่าพฤติกรรมของเราเป็นแบบไหน บอกว่าควบคุมอาหารกินคลีนก็จริง อย่างเพื่อนคนนี้เขาควบคุมอาหารกินคลีนตลอด มันจะลดได้ยังไงนะคะ คุณยังกินชามุกอยู่เลยอ่ะ ของหวานนะคะ พวกของหวานก็งดเหมือนกันนะคะ อะไรที่มันเป็นน้ำอัดลมใช่ไหมน้ำอัดลมของหวานชามุกเนี่ยตัวดีเลยที่ทำให้เรานะอ้วน เห็นไหมคะว่ามันมีหลายองค์ประกอบด้วยกัน อีกอย่างหนึ่งนะคะ การออกกำลังกายเนี่ยถ้าใครที่อยากลดน้ำหนักและได้กล้ามนะคะ ได้แบบกล้ามเนื้อนะคะ ก็เน้นไปทานพวกโปรตีนนะคะหันออกกำลังกายนะคะ ด้วยการแบบเฉพาะจุดนะคะ หรือเป็นพวกเวท หรือเป็นพวกแบบเข้ายิมอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครออกวิ่งวิ่งก็ได้ค่ะ แต่วิ่งเนี่ยมันจะมีส่วนช่วยทางด้านหัวใจค่ะ แต่ถ้าเราอยากจะได้กล้ามนะคะ เราต้องไป work out ไปออกกำลังกายแบบเฉพาะจุดก็ช่วยเพิ่มให้เหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีแบบพวก cardio เนี่ยค่ะ cardio ก็จะเป็นการออกกำลังกายแบบ lean นะคะ แบบลดไขมันทุกส่วนของร่างกายเนาะ ส่วนที่เป็นเข้าแบบยิมเข้าไปฟิตเนสใช้เครื่องนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของการเฉพาะกล้ามเนื้อนะคะ เฉพาะส่วนของเขาและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่เป็นสาเหตุหลักๆเลยก็คือการปฏิบัติตัวนั่นเองค่ะสำหรับใครที่แบบควบคุมอาหารควบคุมร่างกายออกกำลังกายอย่างพร้อมแล้ว อาหารก็กินคลีนไม่กินน้ำตาลเนาะแล้วก็ควบคุมอาหารได้ดีแล้ว แต่ว่าทำไมยังไม่ลดนะคะ อาจจะเป็นส่วนที่ 4 ค่ะ ก็คือการพักผ่อนค่ะ ใครเนี่ยที่นอนหลับดึกนะคะ นอนน้อยเนี่ยไอตัวนี้ก็มีส่วนนะคะ ที่ทำให้น้ำหนักของเรานะไม่ลดนะคะทำไมถึงไม่ลด เพราะว่าการนอนเนี่ยถ้าเรานอนเป็นเวลาเนี่ยมันจะมีสารชนิดหนึ่งค่ะเขาเรียกว่า growth hormone เนาะมันจะออกมาทำให้ร่างกายของเราเนี่ยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอใช่ไหมคะ และเขาก็จะช่วยแบบลดน้ำหนักได้อีกด้วยนะคะ อันนี้นะเราไม่เคยรู้เลยเนาะใครหลายคนที่แบบหลับดึกนะคะทำให้ร่างกายก็โทรมนะคะ แล้วร่างกายของเราก็ไม่มีภูมิคุ้มกันที่จะแบบจะไปช่วยลดน้ำหนัก แล้วนอกจากการนอนนะคะ ก็จะเป็นการดื่มน้ำเนาะเพราะผลการวิจัยออกมาแล้วนะคะ ว่าการดื่มน้ำเยอะๆเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายของเรานะลดน้ำหนักนะคะ น้ำเนี่ยจะไปช่วยเผาผลาญคอเลสเตอรอลอีกด้วยนะคะ การดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่มีแคลอรี่มากเลยนะคะ ใครที่ลดน้ำหนักมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังกินแอลกอฮอล์อยู่ อันนี้ก็มีส่วนนะคะ ดังนั้นเนี่ยใครที่อยากลดน้ำหนักนะคะ เราก็ต้องดูสาเหตุมันด้วยนะคะ อย่างแรกนะคะคือเราต้องรู้สูตรการควบคุมแคลอรี่ว่าแคลอรี่ของเราเนี่ยต้องทานเท่าไหร่นะคะ แล้วอย่างที่2นะคะ การควบคุมอาหารนะคะ และก็ต้องควบคุมเครื่องดื่มไปในตัวด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่3นะคะ การที่เรานอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ การที่4นะคะ ควรที่จะดื่มน้ำให้มากๆนะคะ แล้วก็งดแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วสำหรับใครนะคะที่อยากได้ตัวช่วยแบบดีๆนะคะ ที่หลิงแนะนำเพื่อนนะคะ ก็คือเจ้าตัวนี้ค่ะ ก็คือกาแฟสุขภาพนะคะ Room Coffee นะคะ ตัวนี้เนี่ยมีสารสกัดถึง 36 ชนิดนะคะ มีสมุนไพรนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำตาลนะคะ ตัวนี้จะดีคือไม่มีน้ำตาล แล้วก็มีสมุนไพรนะคะ ช่วยเบิร์นไขมันเนาะ และช่วยบล็อกแป้งนะคะ วิธีรับประทานกาแฟตัวนี้นะคะ ก็ง่ายๆเลย กินตอนท้องว่างนะคะ กินตอนท้องว่างตอนเช้านะคะ จะช่วยให้เราเนี่ยไม่หิวหรือว่ากินอาหารมากจนเกินไปนะคะ แล้วก็ลดความอยากอาหารที่แบบใครที่อยากกินของทอดอะไรเงี้ย กาแฟตัวนี้นะคะก็จะมีสมุนไพรเนี่ยที่ทำให้เราอิ่มเนาะแล้วก็จะมีสมุนไพรช่วย burn นะคะ แล้วก็มีสมุนไพรช่วยบล็อกเห็นไหมมันครบทุกอย่างเลยนะคะ ถ้าใครอยากจะลองทานตัวนี้ดูก็สามารถไปลองทานได้นะคะสำหรับใครที่ตอนนี้กำลังลดน้ำหนักอยู่นะหลิงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ในการลดน้ำหนักให้ได้มากๆนะคะ ลดน้ำหนักส่วนเกินนะคะ แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเองนะคะ แต่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง Happy Life Happy Healthy แล้วคุณจะไม่พลาดทุกสาระดีๆเกี่ยวกับสุขภาพและสมุนไพรค่ะ วันนี้หลิงก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย